ข่าวด่วน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คือวันนี้เปิดทีวีขึ้นมาไอเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นข่าว บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประสบอุบัติเหตุ เอียงก่อรถพลิกรถเอียงก่อ รถตำบ่รถคว่ำบ่ ข่าวปลอมเยอะมาก ใครมาปองร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ใครปองร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มือนี้มีงานอยู่อันบางแสนพี่น้องวันนี้มีงานที่บางแสนนะครับ มาไลฟ์สดดีกว่าว่ามีชีวิตอยู่ เอฟ ซี ก็ทักมาเยอะเลย น้องบิ๊กอาการเป็นไงบ้างคะ เต็มเพจอยู่ ก็เลยมาไลฟ์ยืนยันตัวตน คลิปนี้จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามทุ่มสิบสามนาที ยังมีชีวิตอยู่ยังปกติปลอดภัย ยังกินข้าวอยู่บ้านแซบอยู่ รอเจอบิ๊กสามสิบเอ็ดตุลาขอบคุณครับที่ไหนอ่ะสามสิบเอ็ดตุลา เห็นในซี่มวนกับมวนน้ำเพลินมากกว่า เต็มเป็นโยกก็ได้ ปองอะไรเขาดีดี ใส่อะไรเขาดีดีพี่น้อง บอกเขาไปยังหล่อยังเป็นอะไรไม่ได้ ใครตกใจเบิร์ดข่าวแม่นครับ เจ้าตกใจเขาก็ตกใจ ใครเรื่องมาใครก็เลยยิงเกี่ยวของว่าใครยังมีลมหายใจบอ สรุปมีอยู่ แต่ละมือแต่ละเดชพยาบาลฟินแลนด์ ตื่นมาจะพออย่างเนี้ย ขอคนหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ แชร์ให้หน่อยครับแชร์วนไปครับ สองพันห้าร้อยท่านใครแชร์เดี๋ยว add กลับ add เฟซบุ๊กกลับ สองพันหกร้อยท่านใครแชร์หนึ่งครั้งเดี๋ยว add เฟซบุ๊กกลับส่วนตัว add เพื่อนกลับเร็วๆ ไผ่ก็โดนไหมไทยก็โดนเขาบอกจริงเหรอฮะ ตัวจริงนะครับ ผมตัวจริง ขอคนหนึ่งแชร์หน่อยเร็ว กดแชร์ แชร์ก่อน ก่อนดูแชร์ก่อนก่อนเม้นแชร์ก่อนนะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แชร์ออกไปว่ายังมีชีวิตอยู่ ยังอยู่ให้คนด่าอีกเยอะ เป็นอะไรไม่ได้นะครับ ยังต้องอยู่ ให้คนคอมเมนต์ด่าอีกหลาย วันนี้ก็ มีงานที่ร้านส้มตำทอบอบางแสน คอนเสิร์ตในร้านส้มตำวันนี้ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกไหมของเราอะตั้งแต่เปิดร้านเปิดค่ายมา เพิ่งเคยมาร้องเพลงร้านส้มตำ รับชมจากจังหวัดไหนบ้างครับ ขอเสียงหน่อย ใครอยากให้เบสคำสิงมาเปิดวงบ้าง ไปบอกเอาเด้อไปบอกเล่าเอาเด้อ ให้เราไปเคลียร์กล่องไทยละครเล่าเด้อ ข่อยเคลียร์แล้วเราว่า เราว่าเราบ่มา มาบ่ได้ หรือเราจะมาเสื้อไผ่ตี หืม